สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้พบกันวันที่ 2 กันยายนวันศุกร์นะครับ 2022 วันนี้ยังคงนำเอา บท เทศเรื่องบุญญาลาภของนักบุญเลโอพระสันตะปาปามา ไว้เช่นเดิม แล้วก็ในหัวข้อเดิมนั่นก็คือบอกว่าเป็นบุญ ของผู้ที่มีจิตใจยากจนนะครับ ท่านบันทึกไว้ดังนี้ก็บอกว่า ไม่เป็นสิ่งที่สงสัยเลยว่าคนยากจนสามารถบรรลุถึงบุญญาลาภของความสุภาพได้ง่ายกว่าคนร่ำรวย ในกรณีของคนยากจนคนขัดสนทรัพย์สมบัติฝ่ายโลก ย่อมมีความอ่อนหวานสงบเสงี่ยม ส่วนเศรษฐีย่อมเป็นคนเย่อหยิ่งอย่างไรก็ตาม ก็มีเศรษฐีอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย พร้อมที่จะจับจ่ายทรัพย์สมบัติของตน ไม่ใช่สำหรับเพิ่มพูนความเย่อหยิ่ง แต่สำหรับทำกิจเมตตา เขาคิดว่ากำไรมหาศาลของเขาคือจับจ่ายทรัพย์สมบัติสำหรับบรรเทาความทุกข์ยากของผู้อื่น คุณธรรมนี้เปิดไว้สำหรับทุกคนไม่จำกัดชั้นวรรณะ ทุกคนมีความเสมอภาคในน้ำใจแม้ไม่ทัดเทียมกัน ทรัพย์สมบัติฝ่ายโลกความไม่เสมอภาคกันในด้านทรัพย์สมบัติ ฝ่ายโลกเป็นสิ่ง ไม่สำคัญ แต่ทุกคนมีความเสมอภาคในทรัพย์สมบัติฝ่ายจิต ฉะนั้นความยากจนที่มีบุญนี้ไม่ติดใจอยู่กับความรักฝ่ายสิ่งฝ่ายโลก ทั้งไม่แสวงหาที่ร่ำรวยและด้วยทรัพย์ของโลก แต่ด้วยความปรารถนาที่มั่งคั่งในทรัพย์สมบัติฝ่ายสวรรค์ นอกจากพระคริสต์เจ้าแล้วอัครสาวกเป็นพวกแรกที่วางแบบอย่างความยากจนไว้ให้กับเรา เมื่อท่านทุกคนยินดีทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของท่านเพื่อพระอาจารย์เจ้าสวรรค์ทรงเรียก โดยการกลับใจอย่างปัจจุบันทันด่วนบรรดาพระสาวกได้เปลี่ยนจากการเป็นชาวประมงจับปลามาเป็นชาวประมงจับมนุษย์ โดยแบบอย่างของท่าน พวกท่านได้พิชิตคนจำนวนมากให้กลับมาตามอย่างความเชื่อของท่าน ในจำนวนบุตร ของพวกแรกของพระศาสนจักร มีแต่หัวใจเดียววิญญาณเดียวในท่ามกลางผู้มีความเชื่อ พวกเขาได้สละทรัพย์สมบัติและทุกสิ่งที่ตนมีเพื่อถือความยากจน โดยสมัครใจพวกเขากลับมั่งมีด้วยทรัพย์สมบัตินิรันดรและตามคำสั่งสอนพระศาสนจักร พวกเขาได้ยินดี ที่จะไม่เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติฝ่ายโลก แต่มีทุกสิ่งในพระคริสต์เจ้า พี่น้องอันนี้ก็เป็นเอาแค่นี้สั้นๆแค่นี้แต่ว่าความหมายเนี่ยมันชัดเจนนะครับในตัวของมันเองก็ นักบุญ เลโออธิบายถึงข้อนี้ที่บอกว่าเป็นบุญของผู้มีจิตใจยากจนเนี่ยที่จะได้เมืองสวรรค์เนี่ยมันชัดเจน ความยากจนนั้น แน่นอนมันเป็นความยากลำบากในชีวิตความยากจนฝ่าย โลกนี้เนี่ยนะการขาดแคลน ปัจจัย สำหรับการเจริญชีวิตเนี่ยมันก็แน่นอนทำให้เกิดความยากลำบากเหมือนกันนะเราก็เข้าใจดีแล้วนะครับแต่ว่าความยากจนดังที่บอกเนี่ยนะ ท่านนักบุญเลโอก็เข้าใจดีและได้อธิบายทีเดียวท่านอธิบายครั้งแรกพื้นฐานของมนุษย์ก็คือ ปกติแล้วคนไหนที่ยากจนคนไหนที่ลำบากก็จะเป็นคนที่ไม่ จะไปมักใหญ่ไปสูงอะไรก็จะอยู่แบบตัวเองอดมื้อกินมื้อหรือว่ามีความ สุภาพไม่ไป อวดเก่งกับใครเพราะตัวเองนั้นมีข้อจำกัดของตัวเองไง แต่ในเวลาเดียวกัน พระองค์ก็ไม่ได้บอกว่าคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยนะไม่มีบุญเป็นคนที่มีร่ำรวยเนี่ยไม่มีบุญไม่ใช่ แต่ว่าคนที่เป็นเศรษฐีคนที่มีเงินมีทองมากมายนั้นก็สามารถที่จะ เป็นคนที่มีจิตใจยากจนได้ นะ ท่านนักบุญเลโอก็พูดชัดบอกว่าก็มีเศรษฐีอะไรจำนวนมากมายคนที่มีเงินร่ำรวยเนี่ยก็ตระหนักดีแล้วก็รู้ว่าเงินทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองที่ตนมีนั้นไม่ใช่มีสำหรับเพื่อตนเองเท่านั้นแต่ว่ามีสำหรับเพื่อผู้อื่นเขาก็เลยรู้จักที่จะช่วยเหลือดูแลคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ยากลำบากคนที่ ต้องหาเช้ากินค่ำหรือคนเร่ร่อนพเนจรอะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะและบุคคลเหล่านี้แหละที่พระเยซูเจ้าบอกเขาเป็นบุคคลที่มีจิตใจยากจนนะและตรงข้ามแม้คนบางทีที่ยากจนอยู่แล้วขาดทรัพย์สมบัติไม่มีข้าวของเงินทองแต่ว่า มีจิตใจที่ละโมบโลภมากมีจิตใจที่มักใหญ่ใฝ่สูงก็มีนะครับมันก็ มีความหมายอย่างนั้นก็มีเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามความหมายที่แท้จริงก็คือหัวใจจิตใจที่ เพียงพอแล้วก็สำนึกเสมอว่าสิ่งต่างๆที่ตนเองมีนั้นไม่ใช่ของตัวเองเท่านั้นแต่ว่าเป็นของที่พระเจ้าประทานให้และพระองค์ปรารถนาที่จะให้เราใช้สิ่งต่างๆที่เรามีนั้น ไปดูแลช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อนพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากด้วยนะครับนี่คือสาระของวันนี้ที่ ผู้ที่มีจิตใจยากจนก็เป็นสุขเนี่ยนะก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องเราจึงเห็นว่ามีการ ทำบุญมีการช่วยเหลือคนยากคนจนเวลาเกิด ภัยพิบัติต่างๆภัยธรรมชาติ เกิดขึ้นน้ำท่วมไฟไหม้หรือว่าเกิดสงครามเกิดความยากลำบากขึ้นมาเมื่อมีการรณรงค์เมื่อมีการเชื้อเชิญให้ทำบุญช่วยเหลือคนยากลำบากขัดสนจึงมีผู้มีจิตใจที่ เสียสละและก็ยาก ที่จะช่วยเหลือได้เอาเงินเอาทองเอาทรัพย์สินของตนเองนั้นที่มีอยู่นั้น ก็มาช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้ คิดว่าจะต้องได้รับอะไรตอบแทนแต่ว่าช่วยด้วยความเมตตาช่วยด้วยความรักนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ว่าเราจะรวยหรือเราจะจนเราจะเป็นใครก็ตามเราก็ต้องมีจิตใจแบบนี้แบบที่ นักบุญเลโอได้บอกเนี่ยนะครับเพราะนั้นขอเราทุกคนอย่ายึดมั่นถือมั่นหรือติดมั่นอยู่กับทรัพย์สินต่างๆต้องมองดูรอบตัวเราว่ามีที่ไหนมีใครต้องการความช่วยเหลือเราต้องการดูแลและก็เอาใจใส่เขานะครับก็ มีผู้ที่มีจิตกุศลต่างๆเขามีเงินมีทองเนี่ยเขาก็ได้ทำอย่างนี้ได้มีความเชื่อมั่นคงในพระเป็นเจ้านี่ก็มากมายหลายคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด